เจรจาเหรอแหม <laughs> เรื่องนั้นควรจะเกิดขึ้นในปัญหาเดียวกันไม่ใช่หรือยังไง ตลกดีว่าที่คนจาก Limbus Company มาพูดอะไรแบบนี้ เอาเหอะ ที่จริงพวกแกก็ไม่ผิดหรอก แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ ฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้หมอนี่มันมีอะไรสำคัญสำหรับพวกแกมากขนาดนั้น แน่นอนว่าไอ้ฮานี่มันยังหายใจอยู่ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าหมอนี่จะมีราคาในการต่อรองมากน้อยขนาดไหนกัน แต่ว่าเป็นเซียนของเฮชูเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไก่กาใช่ไหมล่ะ นี่พวกแกมีข้อเสนออะไรแปลกๆให้กับฉันได้บ้าง
พูดมา ว่าแกต้องการอะไรกันแน่
แกเนี่ยโคตรจะมีน้ำเสียงที่น่าเชื่อถือเลยว่ารู้ไหม ฉันน่ะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยจริงๆว่ะ อ่านั่นสินะ อะไรกันที่ฉันอยากจะได้ ก็คือแกยังไงล่ะ ใหญ่กระต่ายน่ารำคาญ
อย่าบอกนะว่า แกอยากจะให้ชีหรูตายเพื่อที่จะ
แหมไม่หรอกนะ ฉันไม่ทำอะไรเห่ยๆแบบนั้นสักหน่อย
แล้วอะไรล่ะ
ฉันขอฟันใหญ่นั่น เพียงแค่ครั้งเดียว มันไม่สำคัญหรอกว่าจะกัดไม่กัดจะสู้ไม่สู้ก็ไม่สำคัญ ขอฟันแค่สักดอกหนึ่งแล้วฉันจะส่งไอ้หมอนี่ให้ แหมไม่เอาหน้าสาวๆอย่ามองหน้าฉันอย่างนั้นสิจ๊ะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันอยู่ในธุรกิจแบบนี้มานานแค่ไหน การต่อสู้อย่างเป็นธรรมยังไงล่ะ ฉันละชอบอะไรแบบนี้เลย เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่จะประชันหน้ากันอย่างซึ่งซึ่งหน้า พวกเราเป็นผู้ที่ถูกว่าจ้างมาใช่ไหม เธอก็รู้นี่ว่าต้องทำยังไง รู้ไหมแม่กระต่ายน้อย ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้านี่จะไปไหวหรือเปล่านะ
ไอ้หัวควยเอ้ย แกแม่งไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอ <laughs>
หมอนี่จะตัดแกขาดครึ่งแน่นอน การันตีได้เลย ยอมรับเถอะว่าแกอยากจะฆ่าเธอ ไม่เคยเบื่อได้ไงวะ ที่ลิ้นแกเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแก
นี่ไม่ใช่ว่าแกเป็นหนึ่งในนักเรียนของจีเขวนี่ใช่ไหมคงจะฝึกฝนให้แข็งแกร่งเหมือนกับพ่อแม่ของแกเลยงั้นสิท่า แล้วไอ้สิ่งที่เรียกว่าชินอะไรนั่น คือพลังงานบางอย่างที่จะมอบความแข็งแกร่งขึ้น จนกลายเป็นวงแหวนอะไรรอบๆร่างกายและอาวุธแบบนั้นนะถูกไหม แล้วก็เปลี่ยนจากชินหรืออะไรสักอย่างที่มอบความแข็งแกร่งและวงแหวนส่องสว่างวิบวับพวกนั้นอะไรก็ช่าง ให้กลายเป็นคำว่าบังใช่ไหม ฉันน่ะอยากเรียนรู้สิ่งนี้มาตั้งนานแล้วละ รอคอยที่จะได้รับโอกาสในการเรียนรู้เรื่องแบบนั้น ว่าฉันคนนี้จะสามารถสร้างมังขึ้นมาได้สักวงได้หรือเปล่า ฉันน่ะอยากรู้จริงๆ ว่าแกจะทนดาบฉันได้แค่ไหน
ตัดเข้ามาเลย ชาชี่หู
เฮ้ ขอมาก็จัดให้เหมยเชหลัน
เดี๋ยวก่อนสิ นี่เธอจะ
ในนามของเรเฮง ดิวโปของคาโปหนึ่งในสิบนักดาบแห่งบูรพาจะตัดแกด้วยแรงทั้งหมดที่ฉันมี
เจ้าจะตัดข้าด้วยลิ้นของเจ้าหรือไงกัน
แม่เจ้าโว้ยฉันไม่คิดว่าจะเล็งไปที่หัวแกนะเนี่ยแต่รอดจากการโจมตีแบบนั้นก็โคตรปาฏิหาริย์เลยว่ะ ไอ้ชินฮาอะไรนั่นเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่โคตรตึงเลยว่าว่าไหม มือฉันเนี่ยแทบจะชาไปหมดแล้วล่ะเนี่ย แต่ก็นะ มันก็ไม่ได้ไรเทียมทานเสมอไปอะไรขนาดนั้นดิถูกใช่ไหม เพราะว่าแกในตอนนี้แทบจะยืนไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมล่ะ